สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการดนตรีสากลกับผมอธิสิน ณ ป้อมเพชรกันอีกครั้งแล้วนะครับ ในวันนี้เนี่ยเราจะมาเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับเครื่องดนตรีสากล และการประกอบเครื่องดนตรีสากลเหล่านี้ให้เป็นวงดนตรีประเภทต่างๆ กันต่อจากคราวที่แล้วนะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องมาทบทวนกันก่อนนะครับ ว่าคราวที่แล้วเนี่ยเราเรียนรู้อะไรกันไปบ้าง ประเภทของเครื่องดนตรีนะครับ มีด้วยกันหลายประเภทใช่ไหมครับน้องๆ อย่างแรกก็คือประเภทดนตรีเครื่องสาย ซึ่งแบ่งเป็นเครื่องสายประเภทสี อย่างเช่น ไวโอลิน วิโอลา แล้วก็เชลโล ส่วนเครื่องสายประเภทดีดก็จะมีกีตาร์ แมนโดริน แบนโจ แล้วก็เบส ยังจำได้ใช่ไหมครับน้องๆ ประเภทต่อมาเป็นเครื่องเป่าลมไม้ อย่างเช่น ปี่ แซกโซโฟน โอโบ แล้วก็บาสซูนนะครับ เครื่องต่อมาเป็นเครื่องลมโลหะ ซึ่งก็มีหลายชนิด และแต่ละชนิดก็ตัวใหญ่มากเลยนะครับ อย่างเช่น ทรัมเป็ต เฟรนช์ฮอร์น มาร์ชฮอร์น ทรอมโบน ยูโฟเนียม ทูบา ใช่ไหมนะครับ ทบทวนกันแล้วก็ไปพบกับท่านอาจารย์นพดลกันต่อกับนักเรียนโรงเรียนนวมินทราชินูทิศบดินทร์เดชากรุงเทพที่พร้อมจะมาสาธิตเครื่องดนตรีต่างๆ ให้เราได้รู้จักกันต่อเลยครับ
ครับและก็นี่คือเครื่องดนตรี The Percussion Instrument นะครับ กลุ่มเครื่องดนตรีพวกนี้นะครับเขาจะแบ่งเป็นสองประเภทในสองประเภทย่อยในกลุ่มเขาเองครับคือประเภท ตีแล้วให้จังหวะกับตีแล้วให้ทำนองกลุ่มนี้ถือว่าเป็นตีให้ จังหวะนะครับการตีให้จังหวะไอ้ตัวนี้ ใครตอบคุณได้ครับเรียกว่าอะไรครับ
แป้นซ้อมครับ
แป้นซ้อมนะครับแพดหรือแป้นซ้อม ประโยชน์ที่มันใช้คืออะไรครับ
มาฝึกครับ
ครูเห็นว่ามันเบาด้วย
ครับ
คือปัญหา ตอนนี้ต้องต้องต้องเรียนให้ทราบครับปัญหาของการซ้อมวงโยธวาทิตที่เป็นปัญหาของวงมากที่สุดคือกลองกลองจะมีปัญหาคือเสียงดังไปไปสร้างความรำคาญให้กับผู้อื่นนะครับฉะนั้นการมีแผ่นหรือแป้นซ้อมขึ้นมาเนี่ยทำให้ซ้อมในการ ฝึกซ้อมด้วยถูกไหมครับอ่าละครับแล้วตะกี้ที่เราฝึกตอนแรกนี่ก็คือครูครูเรียกว่าเอ่อเป็นแบบฝึกหัดเบื้องต้นในการเริ่มต้นฉะนั้นเราก็ไม่ต้องสาธิตแล้วนะครับที่เรามาดู เครื่องดนตรีประเภทตอนนี้เราจะพูดถึงประเภทตีทั้งหมดก่อนเลยนะครับเอาละครับมาดูตั้งนู่นเลยนะครับที่เราจะพบกันมากคือกลุ่มของวงโยธวาทิตจะใช้มันก็มีกองใหญ่ snare หรือกองแท็ก และก็ฉาบนะครับกลุ่มสามชิ้นนี้จะใช้มากที่สุดนะครับเรามาดูครับและยุคปัจจุบันนี้นิยมใช้กองใหญ่หลายๆใบหลายๆขนาดเพื่อที่จะให้มีระดับเสียงเป็นคอร์ดแล้วดุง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 นี่คือความสนุกสนานความเร้าใจของรูปแบบดนตรีในสไตล์ มาร์ชก็มีมากขึ้นนะครับแต่วันนี้เรานำมาสาธิตแค่เป็นเพียงอย่างละหนึ่งชิ้นนะครับตัวนี้เรียกว่าอะไรครับ เบสดำหรือกองใหญ่นะครับเบสดำหรือกองใหญ่ตัวนี้ตีไหนลูกตีนิดนึง โอ้โหนะครับ เสียงจะ เขาเรียกว่าหนักแน่นถูกไหมหนักแน่นแล้วก็มันตึกตึกเนี่ยเข้าไปถึงหัวใจเลยและตัวนี้จะไปถ้าพูดถึงเครื่องดนตรีเขาจะไปรองรับกับทูบ้าหรือซูซาโฟนหรือเบสของวง นะเพราะว่าตัวนี้จะเป็นลักษณะของ การคุมวงในเรื่องความหนักแน่นตัวนี้เรียกว่าอะไรครับ snare หรือเรียกว่ากองแท็กกองแทร็กนะครับไหนลองนิดนึง โอ้โหนะครับเสียงเขาเล้าใจมากเสียงเขาพุ่งมากนะครับสองอันนี้รวมกันแล้วปุ๊บมันเกิดจังหวะเกิดความเร้าใจอยู่นะครับตัวนี้เป็นตัวคุมใช่ไหมเป็นตัวที่กับฉาบเนี่ยเขาถือว่าเบสกองใหญ่กับฉาบเนี่ยเขาจะคุมกันจากต่ำปุ๊บแหลมปุ๊บ เสียงนะครับเลยลองตีนิดนึงครับ อ่าลองเราตีเพลงมาร์ชฟังง่ายๆครับ one two three four นี่คือการผสมผสานในกลุ่มของเขาเองนะครับนี่เรามาดู หันนิดนึงอ่าเรามาดูกองชุดเลยนะครับนี่คือกลุ่ม percussion นะครับถือว่าเป็นกลุ่มอันนี้ กองชุดนี่ถือว่าผมเรียกว่า มันเป็นรูปแบบที่รวมหรือ mix นะครับไม่ว่าจะฉาบที่ตีตะกี้นี้นะครับไม่ว่าจะเป็น snare มาอยู่นี่เสร็จ bass drum อยู่ตรงนี้เสร็จนะครับโดยผู้เล่นคนเดียวฉะนั้นสิ่งที่ผู้เล่นจะต้องปฏิบัติได้คือการแยกประสาทในการเล่นนะครับประสาทเท้าทั้งสองข้างประสาทมือในการตีลองสาธิตนิดนึงลูกสาธิตนิดนึง นะครับขณะที่สาธิตเราฟังนะครับ กระเดื่องครับ จึกโป๊ะจึก อ่า กระเดื่องกับ snare นั้นไม่ไปด้วยกันนะครับส่วน hi-hat นี่ยิ่งแยกไปใหญ่เลยครับความละเอียดอยู่ที่ hi-hat นะครับนี่เรียกว่า hi-hat นะครับ เอ่อ เนี่ย hi-hat ถูกไหม hi-hat อืมโอเคนะครับแล้วถ้าในวง string combo นั้น กลองชุดนี้ถือว่าเป็นบทบาทในเรื่องของ timing หรือจังหวะของวงครับซึ่งโดยเฉพาะกระเดื่องนี้จะต้องสัมพันธ์กับผู้เล่นเบส จึกดึงดึง เนี่ยเบสจะกระเดื่องจะไปด้วยกันจะทำให้ดนตรีนั้นกระชับแน่นขึ้นนะครับส่วนเอาละครับในส่วนของตรงนี้ก็ถือว่าเป็น percussion ไหม ผมเป็นผมเรียกว่า percussion effect มากกว่าครับ ความสีสันมันไม่ได้ให้จังหวะอะไรมากมายแต่มันมองสีสันครับ อ่าระฆังลาวอ่าเรียกง่ายๆครับ โอเคนะครับในส่วนของกองชุดไปแล้วเอาละครับมาดูเครื่องดนตรี percussion ที่ให้ทำนอง คงชัดเจนครับทำนองหรือเมโลดี้เครื่องดนตรีชิ้นนี้เอาก่อนอื่นเรียกว่าอะไรลูกอันนี้ขึ้นนี้
ไซโลโฟนครับ
ไซโลโฟนนะครับอ้าว และไอ้ข้างล่างนี่ครับ marching bell นะครับไซโลโฟน marching bell หรือจริงๆมีเล็กกว่านี้นะครับถ้าโรงเรียนในระดับ ประถมที่เราเห็นเขาตีนิ้งหน่องเบเลล่านะครับใช้เหมือนกันครับหยิบขึ้นมาตั้งรูปแบบโครงสร้างเหมือนกันแตกต่างที่ขนาดเข้ามา สาธิตนิดนึงอยากจะฟังซุ้มเสียงมานิดนึงครับ โอเคนะครับเยี่ยมนะครับนี่คือเสียงเขาเรามองตรงนี้ถ้าผู้ที่เล่นอยู่ในวงเนี่ยจะไม่ค่อยได้ยินตัวเองเล่นแต่พอมองไกลพวกเสียงพวกสูงๆเนี่ยจะไปไกลนะครับแต่ยัง woodwind piccolo นี่จะไปไกลมากเลย ไกลกว่าเครื่องดนตรีทุกๆชิ้น รวมทั้งพวก marching bell ไซโลโฟนนะครับเบเลล่าพวกนี้เสียงจะไปไกลมากครับ ที่เรามีนะครับในกลุ่ม percussion นี้คงจะมีตรงนี้นะครับเรากลับไปดูกลุ่มสุดท้ายนะครับกลุ่มคีย์บอร์ดครับ one two three four ครับและนี่คือการไล่บันไดเสียงหรือไล่สเกลของเปียโนเพื่อฝึกนิ้วนะครับเป็นถือว่าการเริ่มต้นนะครับเครื่องดนตรีกลุ่มประเภทคีย์บอร์ดกลุ่มนี้ครับจะมีเอกลักษณ์ของเขาคือลิ่มนิ้วสีขาวดำสลับกันนะครับขาวดำสลับกันไปกันมาตรงนี้นะครับแล้ว ก่อนที่จะกำเนิดเป็นเครื่องดนตรีอันนี้เครื่องเปียโนไฟฟ้าครับเปียโนที่ต้องอาศัยไฟฟ้าเป็นหลักนะครับ มันมีเครื่องอะไรบ้างที่เราอยากรู้ต้องถามจากเด็กเลยนะครับเอาเป็นน้องเดียดีกว่าครับเดียครับเครื่องดนตรีนอกจากเปียโนไฟฟ้านะครับที่รู้จักกลุ่มเครื่องดนตรีคีย์บอร์ดมีอะไรอีกนะครับที่
มี
รู้จัก
มีฮาร์ปซิคอร์ดค่ะ
ฮาร์ปซิคอร์ดเกิดทันไหมลูก
ไม่ทัน
ไม่ทันหาดูยากอันนี้ก็ต้องอ้างอิงนิดว่าฮาร์ปซิคอร์ดนะครับอันนี้คือศึกษาเอาพออธิบายได้ไหมฮาร์ปซิคอร์ดเป็นไงพออธิบายได้มั้ง
ฮาร์ปซิคอร์ดนะคะจะเป็นต้นตระกูลของเปียโนค่ะมีตั้งแต่ศตวรรษที่สิบหก
อืม
สิบเจ็ดและสิบแปดค่ะ
อืม
ก็จะมีสองชั้นนะคะ เสียงจะคล้ายๆกับ Spanish guitar ค่ะ
อ๋อสองชั้นนี่หมายถึงลิ่มนิ้วเป็นสองชั้นอ๋อจะเหมือนอิเล็กโทรนไหม
เหมือนค่ะ
ใช่นะครับแต่นั่นนี่คือต้นกำเนิดของเปียโนประเภทนี้ แนทมีอะไรไหมลูกแนทอ่าหันหน้านิดนึงลูก
จะมีแอคคอร์เดียนค่ะเป็นเครื่องดนตรีที่ดัดแปลงมาจากออร์แกนค่ะ
แอคคอร์เดียน ครับผม
ใช้หลักการเป่าลมในหลอดค่ะ แล้วก็
เป่าลมในหลอดอืม
จะทำเสียงขึ้นโดยการชักเข้าแล้วก็ชักออกของถุงลมค่ะ แล้วก็จะกดบังคับเสียงจากลิ่มนิ้วเหมือนออร์แกนค่ะ
อ๋อ ฉะนั้นลมที่จะออกมาเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้เราเป่าถูกไหมมันเกิดจากการที่เราชักเข้าชักออกตรงนี้แล้วมันก็เกิดกำเนิดลมที่เข้ามาในเครื่องแอคคอร์เดียนตัวนี้ถูกไหมครับนี่ก็แอคคอร์เดียนก็เป็นคีย์บอร์ดแล้วมีอะไรอีกครับ
ออร์แกนค่ะ
ครูทราบเสียงออร์แกนเนี่ยเสียงออร์แกนเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าเรานึกถึงโบสถ์นะครับโบสถ์คริสต์นะครับเราจะได้ยินเสียงอย่างนี้นะครับอ่าแต่พอดีเครื่องดนตรีชุดนี้ก็เป็นเครื่องดนตรีที่สร้างเสียงได้หลายเสียงนะครับ เอาละที่เรามาฟังว่ากลุ่มนี้เขาเล่นเพลงอย่างไรนะครับเอามาลองดูนะครับ พร้อมยังพร้อมนะครับ one two one two three four โอ้ อ่าเพราะมากนะครับและนี่ก็คือเขาเขาเขาเล่นประสานกันนะครับหลายๆรูปแบบในใช้เปียโนตัวเดียวครับเดี๋ยวเรามาดู เปียโนอีกตัวหนึ่งเป็นเปียโนเขาเรียกว่าอะคูสติกเปียโนเปียโนธรรมชาติเปียโนที่ไม่ต้องอาศัย ไฟฟ้านะครับถือว่าเป็นต้นกำเนิดก่อนที่จะเกิดกำเนิดเปียโนตัวนี้ทั้งหมดนะครับ และนี่ก็คือเปียโน อะคูสติกเปียโนนะครับเปียโนที่ผลิตมาจากธรรมชาติหรือวัสดุคือไม้นั่นแหละครับที่ความเป็นไม้เนี่ยความผลิตจากธรรมชาตินี้ในส่วนของการ control เสียงจะค่อนข้างยากนิดหนึ่งครับมันจะมี pedal นะครับตรงสามตัวนี้ที่ผมจับอยู่นะครับที่ soft ให้เบาได้แต่ก็ในระดับหนึ่งเท่านั้นเองนะครับจึงเป็นปัญหาของคนที่เล่นดนตรีกลุ่มนี้ในเรื่องการ control เสียงความดังเบา แต่นั่นก็ไม่ใช่เรื่องยากนะครับถ้าฝึกมากๆปุ๊บเราสามารถ control ได้ และที่เป็นเสน่ห์ของเขาคือคือความเป็นธรรมชาติ ความเป็นธรรมชาติจึงเป็นเสน่ห์ของเปียโนประเภทนี้มากและเป็นผู้ที่หลายๆคนที่เล่นเปียโนมักจะเริ่มต้นจากเครื่องดนตรีอะคูสติกเปียโน ความเพี้ยนก็น้อยความไพเราะก็มากนะครับ ในกลุ่มของเครื่องดนตรีลิ่มนิ้วหรือคีย์บอร์ดนั้นผมอยากจะแนะนำนิดนึง กลุ่มพวกนี้มีมากมายนะครับ หลายหลายคนไม่สามารถแยกแยะว่านี่คือออร์แกนนะนี่คือเปียโน ไฟฟ้าอันนี้คือเปียโนไม้หรือหรือนี่คือซีเลสต้าฮาร์ปซิคอร์ดแอคคอเดียน ถ้าเราเห็นลิ่มนิ้วปุ๊บเรียกไปเลยนะครับว่าคีย์บอร์ดไม่ผิดแน่นอน แต่ถ้าคิดว่าไม่รู้จริงๆเรียกว่าเครื่องดนตรีไปเลยไม่ผิดแน่นอนอีกเช่นกันนะครับ ครับสำหรับวันนี้ในเรื่องของเครื่องดนตรีสากลที่ควรรู้จักและเสียงที่เรา จะคุ้นเคยกันที่ผ่านมานั้น ก็คงจะจบตรงนี้นะครับแต่อยากจะปิดท้ายด้วยเสียงดนตรีของวงที่รออยู่แล้วนะครับเป็นวงที่เรานำเครื่องดนตรีกลุ่มนี้มารวมกันพบกับเขาดีกว่าครับ One two three.
เครื่องดนตรีสากลนี้นะครับ ประกอบด้วย ห้า ห้าประเภทใหญ่ๆนะครับได้แก่เครื่องสาย เครื่องเป่าลมไม้เครื่องเป่าลมโลหะเครื่องลิ่มนิ้วคีย์บอร์ดเครื่องประกอบจังหวะ ทั้งห้าประเภทนี้นะครับและนี่ก็เป็นประเภทเครื่องที่หนึ่งก่อนเลยเครื่องตัวนี้เรียกว่าไวโอลินนะครับครูเคยเห็นมันใหญ่กว่านี้เรียกว่าวิโอลาลักษณะการเล่นก็คล้ายๆกันสี่สายเหมือนกันถ้าใหญ่กว่าวิโอลาล่ะครับเซลโลแต่ทราบว่าไม่สามารถเอามาเหน็บคอแล้วนั่งเล่นแล้วครับและใหญ่ที่สุดในตระกูลพวกนี้คือดับเบิลเบสกลุ่มเครื่องพวกนี้นะครับถ้าเรา เห็นจากภาพเนี่ยเราอาจจะแยกแยะไม่ได้ว่านี่คือไวโอลินวิโอลาเชลโลหรือดับเบิลเบสถูกไหมครับเพราะว่ามันรูปร่าง คล้ายกันหมดเลยแตกต่างที่ขนาดนะครับเล็กที่สุดก็คือ ไวโอลินเล็กสุดใหญ่ที่สุดดับเบิลเบสนี่คือต้องยืนเล่นครับดุมๆนะฮะตรงนี้นะครับเป็นกลุ่มเครื่องสายประเภทสีก็มีเครื่องอยู่สี่เครื่องครับ ไวโอลินวิโอลาเชลโล ดับเบิลเบสนะครับ ฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูเครื่องสายประเภทดีดอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ กลุ่มเครื่องดนตรีกีตาร์อย่างเงี้ย
ครับผม
มันมีกี่ประเภทครับ
อ๋อสองประเภทครับก็มี
คือ
อะคูสติกกีตาร์กับ electric กีตาร์ครับ
อะคูสติกกับอะคูสติกก็คือธรรมชาตินะครับที่ทำมาจาก
electric ครับเป็น ไม้
ไม้และวัสดุก็ไม่ใช่ electric หรือไฟฟ้ามาเกี่ยวข้องเลยถูกไหมครับ
ครับไม่มีครับ
คือเล่นมันก็จะมีสายเอ็นกับสายลวดไอ้สายเอ็นก็นิยมกับกลุ่มพวก
ครับ คลาสสิก
ดนตรีคลาสสิกอันนี้ฟังนุ่มเลยฟังสบาย
ครับฟังนุ่ม
นี่และอีกอันหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งที่เล่นในคอนเสิร์ต
ก็
electric กีตาร์
electric กีตาร์ครับ
มีอะไรบ้าง electric กีตาร์
ก็มีเป็น electric กีตาร์ก็ใช้ตัวขยายครับจากลำโพงอะไร
พวกกีตาร์เบส
กีตาร์เบส
อ่ากีตาร์คอร์ดโซโล่
อ่า
lead อะไรพวกนั้นกลุ่มนี้นะครับตรงนี้สายก็ส่วนใหญ่ก็จะมีหกสาย
อ่าครับ ใช่ครับ ใช่ครับหกสาย
โดย basic โดย basic แล้วนะครับนอกจากเครื่องดนตรีกลุ่มนี้ประเภทดีดมีอะไรอีกที่เป็นประเภทดีด
ก็มีฮาร์ปครับ
ฮาร์ปนะแต่ก็
ก็ดับเบิลเบสครับ
ดับเบิลเบสดับเบิลเบสนี่เป็นกลุ่มเครื่องสีที่ใช้เป็นดีดได้ด้วยนะครับ
ใช่ ดีด
สำหรับกลุ่มเครื่องสายประเภท ดีดและสีนะครับคงจะตรงนี้แล้วเราไปดูนะครับเครื่องเป่าลมไม้กันต่อไปเลยครับ เครื่องเป่าลมไม้นี้แบ่งเป็นสองประเภทใหญ่ๆคือประเภทเป่าผ่านช่องลมและเป่าผ่านลิ้น เรามาดูกลุ่มเป่าผ่านช่องลมนะครับเรามาดูด้านนี้นะครับกลุ่มเป่า ผ่านช่องลมนะครับนี่คือความต่างกันระหว่างฟลุตกับปิกโกโลนะครับเป็น ฟลุตที่จะเสียงนุ่มนวลนิดนึงนะครับปิกโกโลจะร่าเริงแจ่มใสเออประมาณนั้นครับนี่คือเครื่องดนตรีตระกูล woodwind ประเภทที่เรียกว่าเป่าผ่านช่องลมนะครับขลุ่ยไทยเราก็ถือว่าเป็นเครื่องดนตรีประเภทเป่าผ่านช่องลมนะครับ recorder นะครับ recorder recorder นะครับ Fife F I F E fife นะครับ ที่เป่าผ่านช่องลมเพราะว่ามันมี ช่องเป่าผ่านช่องลมตรงๆแล้วเป่าปุ๊บก็ไม่มีกรรมวิธีอะไรอื่นๆเลยครับเสียงก็ดังฟังชัดเลยทีเดียวเลยนะครับ เรามาดูอีกประเภทหนึ่งนะครับเขาเรียกว่าเป่าผ่านลิ้นนะครับเราดูนะครับไอตัวดำๆนี่ทองๆขาวๆจนถึงนู่นเลยนะครับด้านนี้เขาเรียกว่าเป่าผ่านลิ้น เครื่องกลุ่มนี้เอาเอาเอาสีดำก่อนนะครับดำนี้เราเรียกว่าอะไรครับปี่คลาริเนตนะครับคนไทยนิยมเรียกว่าปี่ยาวนะครับหรืออันนี้เรียกคลาริเนต B flat นิยมใช้ในวงโยธวาทิตถือว่าเป็น บทบาทสำคัญนะครับโดยเฉพาะเรื่องบทบาทของเมโลดี้คลาริเนตนี้เป็นเครื่องดนตรีในตระกูลเครื่องเป่าที่มี range ของเสียงของตัวเขาเองเยอะมากครับตั้งแต่เสียงต่ำเสียงกลางเสียงสูงแล้วสูงปี๊ดเลยนะครับเราย้ายมาดูด้านนี้เลยนะครับเอาละครับ นี่เขาเรียกว่าตระกูลแซกโซโฟนเลยนะครับแซกโซโฟนรวมทั้งไอตัวนี้ด้วยโซปราโนแซกโซโฟนนะครับวิวัฒนาการแซกโซโฟนนี่มาจากกลุ่มคลาริเนตจากตรงนั้นแล้วเขาคิดค้นขึ้นแซกขึ้นมามีกรรมวิธีการกำเนิดเป็นลิ้นเดียวเหมือนกัน
ครับ
อ่ะตอนนี้ที่ที่ทราบมานะครับบอกว่า woodwind ทั้งหมดที่เราเห็นเนี่ยครับทำไมเรียกว่า กลุ่ม woodwind instrument woodwind wood แปลว่าไม้ wind ลมลมไม้เหตุผลที่ใช้ woodwind ก็เพราะว่าเดิมนะครับทำมาจากไม้นะครับวิวัฒนาการในการ เพื่อง่ายต่อการรักษาบำรุงรักษาจึงกลายมาเป็นโลหะอย่างที่เห็นทุกวันนี้ทั้งเป็นไฟเบอร์โลหะและพลาสติกนะครับสำหรับเครื่องเป่าลมไม้นะครับ คงเท่านี้ครับเดี๋ยวเราจะไปดูเครื่องเป่าลมโลหะเลยนะครับ และนี่ก็คือเครื่องเป่าลมโลหะนะครับ The Brass Instrument นะครับตอนนี้เอกลักษณ์เด่นๆของเครื่องดนตรีชิ้นนี้หยิบกำพวดขึ้นมาลูกกำพวดกำพวดนี่หรือที่เรียกว่า mouthpiece นะภาษาไทยเรียกกำพวดชูนิดนึง เราสังเกตครับให้พยายามเทียบกับเครื่องดนตรีของเขานะครับ นี่คือขนาดของเขากับเครื่องดนตรีชิ้นนี้นะครับไปเรื่อยๆนะครับเราดูขนาดไอ้นี่เล็กนะครับปากกำพวดก็จะเล็กตามไปด้วยนะครับ พอย้ายเข้ามาปุ๊บเริ่มนะครับกำพวดบานขึ้นไปอีกนะครับด้วยสรีระเครื่องดนตรีที่ใหญ่ขึ้นนะครับเห็นไหมครับ นี่คือ เครื่องเป่าลมโลหะนะครับไปเรื่อยๆปุ๊บนี่ใหญ่ขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับ นะครับสุดท้ายนี่ ยังกับฝาถ้วยเลยนะครับเบลเลอร์เลยนะครับนี่คือเครื่องเป่าลมโลหะนะครับนี่เรามาดูแต่ละเครื่องครับเอาทรัมเป็ตเรามองครับทรัมเป็ตจะเครื่องตีนะครับสังเกตมีลูกสูบสามนิ้วเหมือนเหมือนกันหมดนะครับการที่เสียงสูงแหลมให้ถึงความเข้มแข็งได้ความชัดเจนของเสียงนั้นในวงโยธวาทิตจะนิยมใช้ทรัมเป็ตมากกว่านะครับเราย้ายไปดูในนี้สี่ตัวที่เห็นเนี่ยเป็นกลุ่ม horn เหมือนกันถูกไหมครับอันนี้สร้างมาเป็น marching ความหมายของการการสร้างเป็น marching นะครับ ลักษณะของการเล่น marching นั้นลำโพงจะไปด้านหน้าถูกไหมครับการที่ลำโพงไปข้างหน้านั้นหมายความว่าเสียงผู้ฟัง จะอยู่ข้างหน้าทั้งหมด เสียงจะชัดเจนจะไปอยู่ข้างหน้านะครับอันนี้ก็เลยเหมาะกับการที่สร้างมาเพื่อการ display marching หรือวงโยธวาทิตนะครับส่วนอีกรูปแบบหนึ่งคือ French horn นะครับอ่าไหนไหนลองเป่าเป่าฟังนิดนึง นะครับเสียงจะ ย้อยไปข้างหลังนั้นการเล่นนั้นเหมาะสำหรับโอเคครับการคอนเสิร์ตที่มี horn ครับเสียงสะท้อนกลับและจะเป็นเสียงที่อุ้มวงฟังไพเราะเลยนะครับ อันนี้ horn นะครับอ้ามาดูตรงนี้นี่ ถือว่าเป็นกลุ่ม brass ที่มีเสน่ห์นะครับไม่เหมือนใครเลยนะครับด้วยรูปแบบของวิธีการเล่นไม่เหมือนใครเพราะอะไรเออในวิธีการเล่นเพราะอะไรลูก
เพราะว่าไม่มีลูกสูบไว้กดเป็น
ครับ
โน้ตค่ะ
ลูกสูบเนี่ยตรงนี้ ฉะนั้นอ้าวแล้วเราจะมีโดเรมีฟาซอลลาทีเนี่ยเราทำยังไงลูก
ก็ต้องใช้จำแล้วก็มี ear training ที่ดีค่ะ
จำ position ไหนลองสาธิตนิดหนึ่งครับ อันไหนลองอ่าโน้ตตัวแรกไล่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 สเกล B flat major ใช่ไหมอ่า อ่าครับ อ่า major ครับ โอ้ฉะนั้น ขอขอบคุณครับขอบคุณครับฉะนั้นเราจะต้องกะ position ถูกไหมครับตำแหน่งแต่ละตำแหน่งจะเป็นเสียง ปากมีส่วนหนึ่งในการเป่าที่ให้เกิดเสียงสูงเสียงต่ำนะครับแต่ position และ ear training อย่างที่ น้องเขาบอกว่า สำคัญนะครับคือโสตประสาทในการจำอันนี้ต้องฝึกมากๆนิดนึง อ่าในกลุ่มนี้เรามาดูครับ สี่ห้าตัวนี้จะคล้ายๆกันนะครับรูปแบบแต่แตกต่างที่ขนาดฉะนั้นกลุ่มดนตรีกลุ่มนี้เราจะต้องเห็น เห็นตัวจริงของเขาครับไม่มิฉะนั้นเราจะบอกไม่ได้ว่าเขาคืออะไรนะครับอ่ะตัวนี้ก่อนครับตัวเล็กกว่าน้องนุชนี่ตัวนี้ยูโฟเนียมตัวนี้เรียกว่า
ทูบา
ทูบายูโฟเนียมทูบา ทั้งสองชื่อตัวนี้เหมือนกันที่รูปร่างลักษณะ แต่แตกต่างกันที่ขนาดและอะไรอีกที่แตกต่าง
เสียงอะค่ะ
เป็นยังไงครับเสียงลูก
ของยูโฟเนียมนี่คือจะสูงกว่าหนึ่ง
จะ
octave ส่วนทูบานี่จะต่ำเลยอะค่ะ
คือทั้งคู่เสียงต่ำถูกไหมแต่อันนี้
ใช่ จะ
ก็ยังสูงกว่าเราเราต่ำสุดเลยถูกไหมครับอ่านี่คือคือท่านตระกูลผู้นี้จะเป็นตัวที่ทำให้วงนั้น ถามว่าสีสันผมมองมองในเรื่องของน้ำหนักเสียงที่ทำให้ดนตรีค่อนข้างกระชับนะครับ กลุ่มเครื่องเป่าลมโลหะนะครับ คงจะเท่านี้ครับเราย้ายไปดูกลุ่ม percussion นะครับ เครื่องประกอบจังหวะ เครื่องดนตรีประเภทตอนนี้เราจะพูดถึงประเภทตีทั้งหมดก่อนเลยนะครับเอาละครับมาดูตั้งนู่นเลยนะครับที่เราจะพบกันมากคือกลุ่มของวงโยธวาทิตจะใช้มันก็มีกลองใหญ่ snare หรือกลองแท็ก และก็ฉาบนะครับกลุ่มสามชิ้นนี้จะใช้มากที่สุดนะครับอ่าเรามาดูกลองชุดเลยนะครับมันเป็นรูปแบบที่รวมหรือ mix นะครับไม่ว่าจะฉาบที่ตีตะกี้นี้นะครับไม่ว่าจะเป็น snare มาอยู่นี่เสร็จ bass drum อยู่ตรงนี้เสร็จนะครับโดยผู้เล่นคนเดียวฉะนั้นสิ่งที่ผู้เล่นจะต้องปฏิบัติได้คือการแยกประสาทในการเล่นนะครับประสาทเท้าทั้งสองข้างประสาทมือในการตี และถ้าในวง string combo นั้น กลองชุดนี้ถือว่าเป็นบทบาทในเรื่องของ timing หรือจังหวะของวงครับซึ่งโดยเฉพาะกระเดื่องนี้จะต้องสัมพันธ์กับผู้เล่นเบส ตึกตึงดึง เนี่ยเบสจะกระเดื่องจะไปด้วยกันจะทำให้ดนตรีนั้นกระชับแน่นขึ้นนะครับในส่วนของกลองชุดไปแล้วเอาละครับมาดูเครื่องดนตรี percussion ที่ให้ทำนองไซโลโฟนนะครับสาธิตนิดนึงอยากจะฟังซุ้มเสียงมานิดนึงครับ โอเคนะครับ ที่เรามีนะครับในกลุ่ม percussion นี้คงจะมีตรงนี้นะครับเรา กลับไปดูกลุ่มสุดท้ายนะครับกลุ่มคีย์บอร์ดครับ เครื่องดนตรีกลุ่มประเภทคีย์บอร์ดกลุ่มนี้ครับจะมีเอกลักษณ์ของเขาคือลิ่มนิ้วสีขาวดำสลับกันนะครับขาวดำสลับกันไปกันมาตรงนี้นะครับอันนี้คือเปียโนไฟฟ้าครับเปียโนที่ต้องอาศัยไฟฟ้าเป็นหลักนะครับ มันมีเครื่องอะไรบ้างที่เราอยากรู้ต้องถามจากเด็กเลยนะครับเอาเป็นน้องเดียดีกว่าครับเดียครับเครื่องดนตรีนอกจากเปียโนไฟฟ้านะครับที่รู้จักกลุ่มเครื่องดนตรีคีย์บอร์ดมีอะไรอีกนะครับที่
มี
รู้จัก
มีฮาร์ปซิคอร์ดค่ะ
ฮาร์ปซิคอร์ดแล้วมีอะไรอีกครับ
ออร์แกนค่ะ
แนทมีอะไรไหมลูกแนท
ค่ะก็
อ่าหันหน้านิดนึงลูก
จะมีแอคคอร์เดียนค่ะเป็นเครื่องดนตรีที่ดัดแปลงมาจากออร์แกนค่ะ
แอคคอร์เดียน เดี๋ยวเรามาดูเปียโนอีกตัวหนึ่งเป็นเปียโนเขาเรียกว่าอะคูสติกเปียโน นะครับและนี่ที่ผมบอกว่า อะคูสติกเปียโนครับเปียโนไม้นะครับเปียโนที่ มีวัสดุเกือบทุกชิ้นทำด้วยไม้แล้วก็ไม่ต้องใช้ระบบไฟฟ้าเสียงดังเองได้หมดเลย แต่จะมีข้อเสียของมันก็ตรงที่ว่ามันไม่สามารถปรับความดังเบาได้มากเท่ากับเปียโนไฟฟ้านะครับและกลุ่มของเครื่องดนตรีลิ่มนิ้วนะครับ มีความรู้อีกอันหนึ่งเขาบอกว่าถ้าเราไม่ทราบว่ากลุ่มพวกนี้เรียกว่าอะไรนะครับให้เราเรียกว่าคีย์บอร์ดก่อนไว้ก่อนเลยไม่ผิดแน่นอนเปียโนออร์แกนแอคคอร์เดียน ซีเลตตา เราเห็นมีลิ่มนิ้วขาวดำปุ๊บเรียกว่าคีย์บอร์ดไว้ก่อนไม่ผิดแน่นอน
ตอนนี้น้องๆก็ได้รู้จักกับเครื่องดนตรีสากลไปตั้ง ห้า ประเภทใหญ่ๆกันแล้วนะครับ ประทับใจหรือว่าชอบเครื่องดนตรีชนิดไหนกันบ้างไหมครับ ลองกลับไปค้นคว้าหารายละเอียดของเครื่องดนตรีแต่ละชนิดที่ชอบเนี่ยเพิ่มเติมนะครับ จะได้ฝึกฝนกับเครื่องดนตรีจริงที่มีอยู่ทั้งที่บ้านและก็ที่โรงเรียน เลือกเล่นเครื่องดนตรีสักชนิดหนึ่งเก็บเอาไว้เป็นความสามารถส่วนตัวของเราก็จะดีนะครับ เผื่อมีเวลาว่างก็เอามาหมั่นฝึกซ้อมจะได้เกิดทักษะเมื่อมีโอกาสดีๆผ่านเข้ามา อาจจะได้เป็นศิลปินกันบ้างในอนาคตนะครับน้องๆ วันนี้ผมก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ แล้วกลับมาพบกับรายการดนตรีสากลได้ใหม่ในครั้งหน้า สวัสดี